สวัสดีครับ FC เดี๋ยวผมมีคลิปน่ารักน่ารักให้ FC ได้รับชมกันนะฮะ ฮะ ฟาติโต
เด็กน้อยวัยรุ่นจะเหยียบตีนกันเด้อ
วัยรุ่นอย่าตีกันเด้อครับเด้อ <laughs>
แม่แป้งเย้ เย้ แม่อันมาแย่งไฟแน่มืด วัยรุ่นอย่าตีกันนะ
เห็นบ่นี่
เย้
เออ
เย้ ชื่อดาวมงคล น่ารักสดใสเย้ เอาหนูเปิดแล้วนะแฟลชกล้องน่ะ เปิดแล้วนะเปิดยังนี่แบตยัง ก็หนูเปิดแล้วอ่ะ
มันไม่เห็นไง
โอ้น้องดาวเต้นน่ารักมากเลยอ่ะ
ดูแผนกไฟถ่ายด้วยค่ะ แผนกไฟ
รางวัลมารัวๆเลยเราเปิดผับแล้วเราเปิดผับแล้ว
เปิดภาพแล้ว
เยอะเยอะ ขอมอบความสุขนี้ให้กับแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะผ่อนคลายนะคะหลังจากที่ พวกเรานะคะซีเรียสกับโควิดมานานแล้วนะคะผ่อนคลายไปกับน้องดาวเลิศรักนะคะและก็น้องข้าวหอมกับมาเซเว่นนะคะเย้ เย้
หอมแม่เออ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 
ข้าวหอมข้าวหอมเบาลูกเบา
เออ เออเออตายแล้ว ไม่ทำยังไง
เอ
โอ้ยเฮ็ดบ่เป็นดอกเด้อ
เอาไปทำไมเจ้า
โอ้ยเฮ็ดได้วะ โอ้ย มันคือเฮ็ดได้ เขาคือเฮ็ดบ่ได้
ไอ้ไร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 
เขาคือเฮ็ดบ่ได้
เออ โอ้คักตัวนี่
ไม่มีค่ะไม่มีอ้อยนะคะไม่มีอ้อยค่ะ
อ้าวโอ้ยเพลงเบิดแล้ว
มาได้เลยนะคะ
ไอ้นุ่มหมูดาวนะฮะหมู
มีน้องดาวมีพ่อเลยมาเซเว่นน้องข้าวหอมพี่อ้นน้อง เลิศรักนะคะสร้างความสุขให้กับ FC นะคะ
ได้เหรอ
บอกค่ะ ดาวดาวดาว มันก็หอมจัดหนักจัดเต็มเลย
โอ้ยลงมาแล้วลงมาแล้ว
เอาพี่หลงเข้ามาแล้วพี่หลงเข้ามาแล้ว
ข้าวหอม100 คะแนนจากคุณยายวรนาถค่ะ คุณค่ะ เย้
เฮ้ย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 ข้าวหอมทำอะไรวะข้าวหอมทำอะไรวะ โอ้ปะโต โอ้ ไม่ต้องดูช้างนะฮะวันนี้ดูข้าวหอมพอนะฮะ
วันนี้มันต้องบ้องไปบ้องยังหอม
มันเลิศรักเยอะ เย้เย้ ให้มาเซเว่น100 คะแนนจากคุณเตือนใจค่ะ เย้เย้ ใช่ เออข้าวหอมสู้ๆเอ๊ะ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 ไออ้อนอ้อนอ้อน
เอาไปอ้อนเอาไปอ้อน อ้อนอยู่ได้อ้อน
ดาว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 
เอาแม่อ้อนเอาแม่
เออ มุมนี้งาม
มุมนี้งาม
ไอ้มันโดนสปอตไลท์แล้วมันย้อนกลับ
เฮ้ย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 
ให้พี่เลิศรัก 100 คะแนนจากพี่นัทค่ะ
โอ้ ลูกสาวเธอไม่ยอมแพ้เลยเนาะเออ
เฮ้ยเฮ้ยขึ้นไปทำไมขึ้นไปทำไมโอ้ได้คะแนนแล้วดีใจครับผมขึ้นเวทีนะครับ
โอ้
เฮ้ยเฮ้ย
เย้
แพ้ตูดหอมแพ้ตูด
แม่วอนให้น้องดาว100 คะแนนค่ะจากใครนอนี่
นิลามน
จากคุณพี่นิรมนขอบพระคุณค่ะ ให้พี่เลิศรัก100 คะแนนจากพี่เดือน ขอบพระคุณค่ะเย้ เอาดาวยอมแพ้แล้วเหรอ
เฮ้ย
เยอะเยอะ
เฮ้ย
ดาวบอกว่าไปบ่ไหวแล้ว
ไปก็หอมก็หอมแหน่
เออข้าวหอมไม่ยอมครับข้าวหอมไม่ยอม
เออพี่อ้นใช้ดากเออเออ
เออ แสน ใครเห็นก็ชื่นใจ ใครเห็นก็ชื่นใจ
ไปกดลีเนี่ยว่ะ
เย้ขออีกรอบเลยเย้
ขออีกรอบนึง
ไม่ปะ หมูดาวบอกไม่ไหวแล้วผมไม่ไหวแล้วครับ
เยอะเยอะ
อ้าว
เมื่อยแล้วเมื่อยแล้วเมื่อยแล้ว ก็โอ้ข้าวหอมไม่ยอมแพ้เลยข้าวหอมสู้ตาย
<laughs> เอาหอมบอกว่าอีกหนึ่ง
พี่หลงก็เต้นเอา โอ้
โอ้ ครอบครัว Family จริงๆนะฮะ FC
ป้าเก๋
ไม่ดูนี่ถือว่าพลาดมากนะฮะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ พี่หลงก็เต้นเนี่ยพี่หลงเนี่ย เย้ ให้พี่เลิศรัก100 คะแนนข้าวหอม100 คะแนนป้าเซเว่น100 คะแนนน้องดาว200 คะแนนจากพี่ลี เย้เย้ ดาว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  พี่หลงก็เต้น เซเว่นหนึ่ง สองหนึ่ง เลิศรักหนึ่งบอก จ้า ดาวสองให้เซเว่นหนึ่ง เฮ้ย หอมหอมก็คือแปะแปะ เย้
เอาพี่เลิศทำอะไรอะพี่เลิศ
พี่เลิศเป็นยังพี่เลิศ
โอ้
หมดเยี่ยวแล้วหมดเยี่ยวแล้ว
ไหนพี่ซาเลน
โอ้ดาวขอโตเป็นปัสสาวะก่อนเย้ก็หอมสู้ตายลูกเอ้ย ดาว
โอ้โหเอ้าเอ้าเอ้าใครเอวดีกว่ากันเนี่ยเอ้าเอ้าเอ้าโอ้โห
เย้เย
ไอ้ยะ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 เออ
้
แม่ไม่ธรรมดาจริงๆนะฮะท่านผู้ชม
เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะคะพักเบรกพักเบรก
พักเบรกก่อน อ่ะไม่ธรรมดาโอเคนะครับ FC
ขอบพระคุณค่ะพี่นิ้งขอบพระคุณมากมากนะคะ
สำหรับคลิปนี้เดี๋ยว สักครู่นะฮะเดี๋ยวขอตัวปิดคลิปก่อนเจอกัน
เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่งนะคะเราจะเปิดผับกันนานเท่าไหร่เนี่ย
คลิปหน้านะฮะสวัสดีครับ
เออ